สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ AeBong อีกแล้วนะคะ วันนี้มาแปลกๆ เพราะว่าอยู่ๆเราก็อยากทำคลิปนี้ขึ้นมาเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยเราจะทำการย้อมผมเองค่ะ เพราะว่าร้านก็ปิดโควิดอีก blah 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 เราก็ไม่มีโอกาสได้ไปไหนเลยอยู่แต่บ้านจริงๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้คือไม่ได้แล้ว ผมมันเริ่มแบบ fade ออกมากๆแล้วนะคะ เราก็เลยย้อมผมเอง ซึ่ง item นี้เราเพิ่งสั่งมา อันนี้เราสั่งมาจากร้านพลีนะคะ เป็น pre-order ของเกาหลี เป็นของแบรนด์ Mise En Scene ค่ะ ที่เปลี่ยนสีผมแบบโฟมนั่นเองนะคะ จริงๆเนี่ยแบรนด์ Mise En Scene เนี่ยเขามีขายใน Watsons แล้วก็ Official นะคะ แต่เนื่องจากว่าเราอะ ต้องการเฉดสีที่ออกไปทางสีแบบเทาเข้มๆเกือบดำมากๆนะคะ ซึ่งมันไม่มี ทำไมมันไม่มีก็ไม่รู้ เราก็เลยต้องหาร้าน pre เอานะคะ ซึ่งร้าน pre เนี่ยเขาก็รับ pre สีใหม่พอดีค่ะทุกคน อันนี้คือเป็นสีใหม่เป็นโทนใหม่ ซึ่งในไทยยังไม่มีนะ ยังไม่เห็นเลย อันนี้สี Dark Ash ก็ไม่รู้จะเป็นยังไง เอาเป็นว่าไหนๆก็ย้อมแล้วก็เลยทำคลิปให้เพื่อนๆดูไปเลยแล้วกันนะคะสำหรับ การย้อมผมดูซิว่าจะได้ไหม ซึ่งสีผมเอตอนนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าในกล้องอาจจะเห็นชัดไหมนะนี่คือไม่ได้หวีผมเลย เนี่ยมันก็จะออกแบบ ก็ยังดูเป็นสีเข้มแต่เราอยากได้เข้มแบบดำๆอ่ะ เกือบดำอะไรเงี้ย สีเทาเหมือนกับที่เราเคยย้อมกับที่ร้านนะคะ อันนี้มันก็จะออกแบบแดงๆแล้วอ่ะทุกคน สั่งมา2กล่องนะคะ กล่องนึงอยู่ที่300 200-300อ่ะ200กว่าบาทถึง300นั่นแหละ อ่ะ ด้วยความเป็นโฟม อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำกัน
ในกล่องนะคะเขาก็จะมีอุปกรณ์มาให้ครบเลยค่ะ มีทั้งหัวปั๊มโฟมนะคะ แล้วก็ตัวน้ำยานะคะ step 1 2 3 รวมถึงตัวที่เป็นทรีทเมนต์ใส่ผมหลังจากทำเสร็จแล้วนะคะ คู่มือการใช้ผ้าคลุมที่เป็นพลาสติกนะคะ รวมถึงถุงมือพลาสติกมาให้ด้วยค่ะ แต่คู่มือข้างในเนี่ยเป็นภาษาเกาหลีนะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกอย่าลืมใส่ถุงมือก่อนนะคะ ผสมน้ำยาตัว 1 2 3 mix เข้าด้วยกันเลยค่ะ ในขวดปั๊มแบบนี้นะคะ ทำง่ายมากๆ ปิดหัวปั๊มนะคะ เช็คเบาๆขึ้นลงแบบนี้ค่ะ มาย้อมกันเลยค่ะ ปั๊มโฟมออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ใช้เหมือนกับเวลาเราใช้แชมพูสระผมเลยค่ะ พยายามให้ทั่วทุกเส้นผมนะคะ ทีนี้เนี่ยก็ทิ้งไว้ 20 นาทีแล้วล้างออกค่ะ
เป็นไงคะทำไม่ยากใช่ไหมทุกคน อันนี้คืออยากจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราทำสีผมนี้เนี่ยครบ1เดือนแล้วนะคะสระผมไปแล้วไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งตีง่ายๆว่าอาทิตย์หนึ่งเอสระผมประมาณ 2-3 ครั้งนะคะ นี่ทุกคนสีผมตอนนี้ส่วนหลังทำเสร็จอะเดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูรูปนี้คือหลังทำเสร็จเลยนะ อันนี้ก็คือเป่าผมม้วนผมปกตินะคะ สีก็คือได้แบบนี้นะคะ สีจะออกแบบว่าดำๆติดเทานิดๆนะคะ ส่วนตอนนี้เนี่ย ก็คือผ่านไป 1 เดือนนะทุกคนดู เอว่ามันก็ยังเป็นสีที่เอชอบอยู่นะ ถือว่าเป็นสีกล่องที่เอทำมาเองทั้งหมดที่ทำมาเนี่ยเป็นสีที่เอชอบที่สุดทุกคน คือรอให้เข้าเมืองไทยมาก คือตอนนี้สีที่เราทำให้ดูอะยังไม่เข้าไทยนะคะ เรา pre มานะ ถือว่าโดยรวมโอเคมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ สีผมที่ได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับพื้นสีผมเดิมแต่ละคนนะ เอมีการทำบาลายงบาลายาจทำไฮไลท์ในหัวเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยสีที่ได้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับสีกล่องที่เขาให้มามากๆนะคะ แล้วก็หลังจากที่ fade แล้วเนี่ยถือว่าเป็นสีที่safe safe ดูแบบผู้ดีลุคคุณอะ โอเค ถ้าเกิดใครชอบสีผมสไตล์นี้นะคะ ก็ลองไปหาทำกันได้นะอองไซเนี่ย สีเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบไม่แสบหัวไม่อะไรเลย ขนาดตอนทำเอไม่รู้สึกว่ามันแสบหัวหรือเหม็นแอมโมเนียใด ๆ เลยทุกคน ถือว่าเป็นโฟมย้อมผมที่ค่อนข้าง work มากๆ ส่วนเรื่องหนังศีรษะแห้งเนี่ยปกติถ้าใช้พวกโฟมย้อมผมเนี่ยหนังศีรษะมันค่อนข้างจะแห้งใช่ไหมแต่ตัวนี้เนี่ยถือว่าแห้งน้อยเลิศมากค่ะราคา 300 กว่าบาทก็ลองไปดูกันนะคะ ส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยละกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเตือนไว้นะคะ ครั้งหน้าเนี่ยถ้าเกิดเอมีอัปเดตคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ดูก่อนใครเลยค่ะ หรือว่าใครอยากให้ดูคลิปอะไรเป็นพิเศษอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ไว้เอจะทำให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ หวังว่าครั้งหน้าเนี่ยจะมีคลิปอะไรสนุกๆมาให้เพื่อนติดตามกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย